วันนี้สายล่า จะมา ขับ เครื่องบินนะ <laughs> ไม่ใช่
เครื่องเจ็ตครับเครื่องเจ็ต
รุ่นนี้นะครับผม ใครยัง
อ่า
นี่ครับผม
ลองดูครับ
ว้า
ยังได้อยู่คือเก่าครับผม
เดี๋ยว นี่คือ รุ่น มา ว้าว
อ้าว
โอเคครับผม นี่ เราจะไปดึงน้ำเข้านาสูบปลา ครับผม หาปลาครับ ดึงน้ำเข้าสระแล้วก็เข้าหน้าครับผม
ถอยหลังได้เปล่า
รุ่นนี้ เครื่องกี่สูบครับผม
อันนี้น่าจะเครื่อง95
95นะ
95แรงม้า
ขับเคลื่อนกี่ล้อครับ
ขับเครื่อง
4 ล้อปะ
สองล้อนี่แหละ
2 ล้อนะ โอเค
สองล้อก็คนเดินตามนี่แหละ
อ๋อ โอเคครับผม เราจะไปดึงน้ำครับ เดี๋ยวใส่พ่วงกันครับ ใส่พ่วงกัน Let's go
Let's go.
เนี่ย ดูการขับเคลื่อนนะครับผม ยอดเลยครับผม อ๋อ
มา
<laughs> ขึ้นไม่ได้ สูงชัด
ดีนะไม่ตก
หน้าอาครับ หน้าปังครับ จากห้องชนครับผม เกียร์ถอยครับผมเกียร์ถอย ใครยังใช้อยู่ครับรุ่นนี้ ที่บ้าน
มันหนุนนะหมามันหนุนน่ะ ดินไม่ขุดออกอีกหน่อยนะมันหนุนน่ะ
สูบน้ำเข้านาครับผม ได้ปลาด้วยครับผม นี่ปลาเรา ไม่ใช่ ตรงนี้ ปลากด โอ้ ยอด เดี๋ยวจะไปย่างปลาครับ เผาปลากินครับผม ไป
หน้ามันจะให้ต้นหมออ่ะดัง
ย่างปลาที่ห้างนาครับผม ห้างนาของอาครับ อาของสายล่าครับผม วันนี้เรามาหากินกลางทุ่งนา ย่างปลาครับ บรรยากาศดีครับผม ทุ่งนา เอา ทำอะไรเนี่ย
ว่าจะตั้งไฟแล้วครับผม ก่อไฟครับ
นี่เป็นคนดังเหรอ
โอ้ดัง ไม่ใช่ดังแบบนั้นดังดังดัง
อ๋อ ไม่คนดังนะครับผม ต่อไปเขาก็จะย่างปลา เขาดังไฟก่อนครับ ก่อไฟก่อนครับผม แต่มีคุณภาพ นี่ครับผม ทุ่งนาครับบรรยากาศ มีที่นอนด้วยครับผม นี่
ที่นี่เขาเรียกห้างนานะครับ ไม่ใช่เถียงนา
ห้างนาครับ ก็คือเถียงนาครับผม <laughs> ปลาช่อน ปลา ช่อนนาครับ ปลาอีปอกไส้ปอกปอกนะครับย่างเกลือแซ่บๆครับมันนี่นี่ปลากดน้ำ นี่ปลากด
ปลามุมนาปลาแยง
ปลามุมนาปลาแหยงปลาอะไรอีก
เดี๋ยวนี่
มีปลา
นี่ โอ้โหปลาหากินยากครับผมอันนี้
นี่ปลาอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าชะโอนเนื้ออ่อนครับ
ชะโอนเนื้ออ่อนครับผม
หรือว่าปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมครับบ้านเฮา
นั่นแหละครับปลาเสื่อม
ครับ ปลาเสื่อมปลากด
กดปลาข้อ
ปลาข้อ นะครับผมปลาซิ่วน้ำครับนี่อยู่ในถังนี่ปลาซิ่วจะไปก้อยแซ่บๆมกก็ได้ครับ แซ่บครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราอยากย่างปลากันครับ มา ย่างปลาครับผม
ปลากดปลากด
ปลากดเหลืองครับผม ปลากดเหลือง
ปลามุมนะ
กดเหลืองครับผม ย่างไฟ อยู่หน้าครับ อันนี้มาสูบน้ำเข้าหน้าครับผม ดึงน้ำเข้านา เลย วิดปลาน้ำหอมได้ปลาค่อปลา กด เหลือง ย่างเต่าทานย่างอยู่ ห่างหน้าครับผม อยู่เถียงหน้า แซ่บๆครับมันเนี่ย บรรยากาศก็โอเคครับผม เย็นสบายดี มาหน้าอาครับผม เป็นไงรอบนี้เป็นไง
พอได้หมกอยู่
นี่ครับ
ปลามุมนาปักเดียวครับ เฮีย
ว้าว ปลามุมหน้าครับผมปลา กำลังเลยครับ
ใส่ปอก
กำลังหมกกำลังออมปลาปอกๆครับ
ใส่ปอกปอก โอ้นี่ไซส์ใหญ่หน่อยครับผม
ปลาเพียนด้วย
นี่อ่ะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
นั้นจะเป็น พอได้กินอยู่ครับหากินครับหากินแต่ล่าครับพอได้กินครับ
มาครับ ไปแช่ก่อน
เอา ยังไง
อันนี้ได้ต้ม เมื่อกี้ได้หมก
มาดูรอบนี้ครับผม
อันนี้เป็นปักที่สอง นี่ครับผม โอ้ไซส์สวยๆครับ นี่อ๋อ
สองรอบครับผม ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ต้มอยู่
พอได้อยู่ได้กินครับผม
มีปูด้วยครับปูนาครับ
ปูนาปูนา
เอาไป ขังไว้ขังไว้ขังไว้
ขังไว้ก่อนครับ ไป
ครับอุปกรณ์เถียงนาเราก็ จะประมาณนี้ครับผม
น่ากะว่าจะให้มาพัก ให้มันโล่งๆซะหน่อย
คุณนะ
FC มา FC มา
วันนี้สาวๆมาด้วยครับ สาวๆพี่สาว
พี่สาวนะปองครับผม
อ้าวคุณวิต่ออีกแล้วนะ นี่ FC ตามมาถึงอุทัยเลยนะครับผม
บ้านเขาอยู่นี่
อ๋อ
เราอะมาหาเขา
อ๋อโอเคมาคุณวิต่อ
เรามาบ้านเขาไง
เรามาบ้านเขา
เราจะกินย่างปลาครับผม ห้างนา บรรยากาศ เย็นสบายสบายครับ
ตรงนี้ฟ้าเสือมาก็ดีอะ
เออนะไม่งั้นมันก็ไม่ธรรมชาติอะเต้
ดูปลาครับไปดูปลา
นุ่มถุง นุ่มถุงย่นเหมือนมันเล็กเอาไปเถอะไปเถอะ นี่ก็พอแล้ว
โดยรวมครับผม
โดยรวมป่ะนี่3 ถุง
เออแบ่งกันเลยนะแบ่งกันไปกินเถอะ
นี่อ๋อ
นี่มุมสอง ได้อยู่ได้อยู่ ได้เยอะอยู่ครับผม
เอาไปอีกนะ ฮัลโหลเอาไปอีกนะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว
นั่น
แค่นี้เอาพอกินไม่เอาแล้วนำไปแบ่งกันกินเถอะไม่เอาแล้ว
โอ้ เยอะนะเนี่ย
เยอะ
เออนั่นแน่ไปเถอะเอาไปต้มเปรี้ยว
เราก็ น้ำก็เต็มนาครับนี่ครับดึงเข้ามาแล้ว ดึงน้ำเข้านาเสร็จปุ๊บ ไปดูปลาย่างกันครับ ไปเบิ่งปลาเผาเฮา น่าจะสุกแล้วครับแซ่บๆครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับ โอ้สุกแล้วสุกแล้ว มา มามา มืดๆหน่อย
ถึงถุงได้ไหมมันจะไหม้ไหมถุง
ไม่เป็นไรมันก็มาดี
นี่ ปลากดย่างครับ ปลาช่อน นี่นะสองตัว โอ้ย สุดยอด นี่ครับปลาท้องนาปลานา แซ่บครับ เนี่ย โอ้ยร้อน
พอแล้วไงหนูไม่ดึงแล้วไง
สุดยอด
หมดน้ำมันก็ไหล มีพริกผงละลายน้ำปลาเนาะ
ยอดเลย มันครับ
แล้วลุงก็หยิบขาไม้อย่างเงี้ยหยิบปลากดมาขาไม้มาฉีกเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้
มันแซ่บ อะไรครับ นี่ครับผม ขาดตกบกพร่องนะเนี่ย
หมดท่าเลยนางเอก
ปรากฏเรื่อง
นั่งนั่งกอดเข่าอ่ะ
เอก MV เราก็นั่งชมวิวอยู่นะครับ
คือทำอารมณ์ได้ดีมากอ่ะ
ยังไม่เข้าฉากครับฉากนี้เขาก็พักผ่อนอยู่ เดี๋ยว
นั่งกอดเข่าอ่ะ
นี่ครับผม
กอดเข่าบนเสาเถียง <laughs> เข้ากันจัดเลยอ่ะ
ได้แล้ว ยอดเลยครับเนี่ย ได้แล้วครับ มัน บอกเลยอร่อยแซ่บเนื้อขาวๆ ปลาหน้าครับมันดี คนหลวงครับ ครับ ปลาช่อนก็ไม่ครับ ปลาค่อปลาช่อน แซ่บมากนะ เนื้อขาวๆครับ สุดยอดครับ ใช่ยังหน่อยครับ ครับผม คลิปนี้เขาก็อยู่ทงไฮ่ทงหน้าครับ มาเที่ยวบ้านครับปีใหม่ทงหน้าเขาว่าได้กักตัว <laughs> กินได้เต็มที่โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกับทีมงานสายล่า หากินครับวันนี้เขามาหากินท้องหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ